สบายดีไหม โคตรเท่ จักคนช่วยเธอแล้ว
ฉันเป็นแค่ เปิดไมค์อย่าลืม
เปิดอยู่เปิดอยู่เปิดอยู่
อืม แคนดิเดตนี้ต้องมีจับเวลาด้วยปะ
โอ้โห
ทำอะไรอะส้ม
โอ้โห โปรแคมด้วย
ปรุงได้ยัง
รู้สึกนโยบายจะสู้เขาไม่ได้แล้วนะ
War Camp นี่ต้องต้องเลือกคนไปนะ ใช่ใช่ ผมลืมบอก
ว่าแคนคืออะไรสี่คนเหรอ
วอ War Camp คือยึดจุดอะ
ออม
ไอ้ที่เราเล่นกันสี่คนน่ะเหรอ
เปล่าเปล่า War Camp คือยึดจุดอะ
อ๋อไอ้ไอ้นั่นน่ะเหรอที่เราไปกันอะ
ใช่แต่แต่ว่า
น้องสายตาเอียงปะคะ
วอ War Camp อะ
ยังไม่เมา
มันจะตันที่สิบสองคน
รอบนั้นเราก็ตึงอยู่
ใช่เพราะว่ารอบก่อนเราไปกันสี่คนเราโดนโอโอลิมปัสกดแปดคนไง
ได้ของพี่เอาพี่เอาไว้เลย มันที่อยู่ข้างในนะ อามหักแล้วแมวเข้าไปแก้ม
ใช่ สิ่งที่ผมจะพูดอะวันนี้ก็คือ War Camp มัน พอถึงเวลาแล้วมันไม่มีคนที่ผมจัดเอาไว้อะ ผมว่าหน้าที่เนี้ยอยากให้รองแคมป์เป็นคนจัดการ
อ่า
War Camp ว่าจะให้ใครไปคนที่เล่นบ่อยๆอย่างเงี้ย
พี่โก้พี่โก้เลยทั้งนั้นนะ
ไม่ไม่จำเป็นต้องเล่นเก่งเล่นตึงก็ได้นะเอาเล่นบ่อยอะ
ใช่ ขอให้ออน ผมออนตลอดแต่ผมออนดึกนะ
ออนตอนที่มี War Camp อะ
ได้คนได้ลองแล้วได้คนไหนแล้ว
อ๋อ มีมีนโยบายเพิ่มเติมอะไรไหมครับเนี่ยคุณคุณพีคุณโค้ด แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะ อันนี้ผมผมขอเพิ่มเติมผมขอเพิ่มเติมเรื่องหนึ่งคือ ถ้าใครมีดิส ใครมี Discord หรือมีไลน์จอยมาได้นะ ว่ามันมันไอ้นี่มากตอน ถ้าสมมติว่าเล่น Warcraft เงี้ย มันจำเป็น
ใช่ สื่อสารคือสำคัญ โอ้โห ยาวเพิดเลย
ใช่
เพชรดีกรีมีสามมีดุลหรือเปล่า
เหี้ยเหี้ยเหี้ย วันนี้ผมโดนเขาลวนลามไปรอบหนึ่งละ
ใช่ อ๋อ
เบอร์สองจะชูหนึ่งเดียว
เอาเลยเอาเลย
<laughs> มันมันมีสองนิ้วปะ
มีเหรอ ผมไม่เคยเห็น
เออมีแปะแปะด้วยเอ้ยมีอีโมดปรบมือไหมปรบมือปรบมืออ้าว
ไหน เออ
อ้าว
ไม่เห็นมีเออนี่สองนิ้วเอาสามนิ้วนี่สองนิ้วก็มี
ครับ เย้ โอเคทีนี้แคนดิเดตคนต่อไปครับคุณโอม ขึ้นแท่นเลย
พิมพ์ได้ไหม
พูดเลยถ้าเปิดไมค์พูดได้พูดเลยมันจะได้เร็วๆไง
มันเขินอ่ะ
ไม่ต้องเขินคนเยอะแยะเขินอะไร
เหมือน ประธานตอนอนุบาลสองเอ้ยเหมือนปสองอะ คนเยอะแยะ ไม่เขินอ่ะพูดไม่ได้
ไม่เป็นไรนะ
เอา เอาเอายังเอายัง
เอาเลยเอาเลยเอาเลยครับ
ครับชื่อโอมาอายุยี่สิบ อ่า เราต้องอะไรนะไอ
ก็
นโยบายใช่ไหม
เบอร์ เบอร์อะไรนโยบายอะไร
อ๋อ
จะทำให้แคมป์ดีขึ้นยังไงอะไรอย่างนี้
อ๋อผมก็เล่นไปวันๆแหละครับ สนุกกับเกมก็พอ เบอร์หนึ่งนะ
เกลียดเกลียดลุงตู่เลือกเบอร์หนึ่งอะ
เกียรติลงตู่เลือกเบอร์หนึ่ง เขาว่ามา
<laughs> มีมีมีอะไรไหม
ผมก็ไม่รู้ว่าพูดกันไปหมดแล้วว่า
<laughs> พูดพูดไปหมดแล้วใช่ไหมแต่ผมถือ
ใช่พูดไปหมด
ผม
ใช่
ผมก็ถือว่าสองคนนี้เขาก็เป็นผู้เล่นที่ดีแหละในแคมป์เราอะ แต่ว่าผมผมอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมส่วนส่วนทุยส่วนร่วมในการแบบ
แน่นอน ส่วนร่วมส่วนร่วม
เอ่อส่วนร่วมในการแบบว่าหารองผู้นำคนใหม่ ทีนี้ทุกคน อันเนี้ย ผมจะให้โหวตแล้วนะ ถ้าเกิดว่าโหวตคุณโอม ให้กดเบอร์หนึ่ง ให้กดเลขหนึ่ง
เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่ง
แล้วถ้าโหวตคุณคุณพีคุณโกดไรเดอร์เนี่ยคุณพีเนี่ย ให้กดเบอร์สองกดมาเลยครับทุกคน
ไปแล้วหนึ่ง
ไม่ไม่ โหวตทุกคนนะไม่มีงดออกเสียงนะ <laughs>
โอเค
คุณคุณเพชรนี่คือ
เอ้า
โอเคคุณบีเบอร์สองคุณคุณเพชรอยู่ไหนนี่ปะ คุณเพชรอยู่นี่หว่าใครอ๋อคุณมินิออกไป
เหลือกี่คนอะสามสี่ห้า
โอเคคุณเพชรโหวตเบอร์สอง
เอกฉันท์
เอกฉันท์แล้วคุณโอม
เอกฉันท์จัดเลย
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งบวกหนึ่ง โอเคครับ
ผมไม่มีเวลา
ไม่มีเวลาว่า <laughs> ก็ถือว่า มติเป็นเอกฉันท์นะครับ คุณพีได้เป็นรองผู้นำครับเชิญเชิญเชิญขึ้นโพเดียม เดี๋ยวผมจะถ่ายรูป
กระโดด
อ่าอยู่ป่ะ <laughs>
เดี๋ยวมีเดี๋ยวไม่มีเวลาอยู่ด้วย คนนี้
ตีน
เดี๋ยวเชิญเชิญขึ้นโพเดียมหน่อยครับเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปด้วยนิดนึง
แต่ตัดเอา
ไม่มีพื้นหลังสวยๆป่ะแล้วหนึ่งผมผมหาพื้นหลังสวยๆนี่อะไรวะ ทันไหม นี่ โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอยืมเก้าอี้ตัวนี้หน่อยแล้วกันนะ โอเคมาคุณพีถ่ายถ่ายรูปกับผมหน่อย นั่งคุณคุณคุณพีนั่งนั่งเก้าอี้สีเหลืองได้ปะ
นั่งตัวเดียวกันได้ไหมนะ <laughs> ทำไมมาดูประธานกับรองประธานมัน มันคนละเรื่อง
โอ้เฮียทำไมมันลุกวะกูไม่ได้จะลุก โอเคถ่ายเรียบร้อย ขอบคุณครับทุกคนที่ออกเสียง งั้นผมจะตั้งแล้วผมจะแต่งตั้งแล้ว และทีนี้เดี๋ยวคุณโอมผมจะให้คุณโอมเป็น เอ่อผู้อำนวยการนะ เป็นสสนะสสสว
ให้สวเลยเหรอ
อืม
จะโดนด่าเอานะ
เอ่อคุณโค้ดไรเดอร์ตอนแรก edit ใช่ไหม
งดออกเสียงครับ
ไม่ไม่ไม่งดครับไม่งด
เปิดไว้ก่อนค่อยปิดมันมืด
แล้วก็คุณ โอมเป็นผู้อำนวยการ เดี๋ยวผมขอเลื่อนคุณบีเป็นผู้อำนวยการด้วยนะ เพราะว่า
เออเนี่ยแหละตัวปั่นของแท้
เพราะว่าถือว่าเป็นนักข่าว ถ่ายรูปทุกที่ ขอบคุณมากครับทุกคน ทุกคน มีอะไรอีกหรือเปล่าว่างกันหรือเปล่าตอนนี้ ผมว่าน่าจะว่างแหละถ้าไม่ว่างคงไม่มานั่งตรงนี้
วางจะวางจริง
อืมสวมีไว้ทำไมครับอ๋อสวมีไว้เพื่อโหวตผู้นำคนใหม่หรือไม่ก็โหวต ผู้นำออก
ๆโอ้ยกอดพุงด้วย คนจุ๊บพุงด้วย
อ่าใหญ่ใหญ่ เผาบ้านตัวเองได้ไหม
แล้วปิดไมค์ดิทำไมล่ะนะ
มันดังมากเลย
เขาเขาปิดไมค์
งานเลิกละงานเลิกละได้ผู้นำคนได้รองผู้นำคนใหม่ละ อ้าว เก็บไม่ได้ด้วย เออโอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมใครมี Discord